ใจเขาว่ามึงเป็นบ้าจริงๆอะ โรคหลงตัวเองอะรักษาบ้างนะป๊อปอย่าปล่อยให้เป็นเรื้อรังจริงนะเว้ย ภัยสังคมจริงมึง
อืม
น่ากลัวเนี่ยมึงไปหาเดินเตะๆที่ไหนอะ
คือเหนื่อยไม่หรอก เมื่อกี้ใช้พลังงานไปเยอะเลย เจอสิ่งไม่ดีมาแล้วต้องใช้พลังงานเยอะอีกชีวิตติดลบไปตลอดเลยทีเนี้ย
อ่ะมึงไม่ได้ติดลบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วล่ะกลัวคิดว่ามึงติดลบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ชีวิตไม่บวกมี
หน้าตาก็ติดลบนิสัยก็ติดลบนะ
มีแต่พลังงานที่ย่ำแย่เข้ามาในชีวิตมีแต่สิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลเข้ามาไปตลอดเลยได้เฉพาะเนี่ยมา พี เค กับเจสปอยเนี่ยถ้าแบบว่าอย่างอื่นมันก็ดีขึ้นหมดอะ ชีวิตอะ
มึงร้องออกมา
มันก็สด
เออ
ร่าเริงหมดสดใสร่าเริง
มึงร้องมันออกมา มึงร้องมันออกมานะมึงแย่นะมึงร้องมันออกมาไอ้ป๊อปมึงร้องมันออกมา
คือเหนื่อย คือเหนื่อยดิเจ๊โอ้โหเดี๋ยวไปเบรกก่อนดีกว่าเจ๊ไปเบรกก่อนเดี๋ยวดึกๆก็มาไหนก็มา
กูรอบเดียวจบกูม้วนเดียวจบกูไม่บ้าข้างขนาดนึงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง คนเราก็ทำงานเป็นระบบเสียเวลา มึงร้องมันออกมาไอ้ป๊อปมึงร้องออกมา
โหยไว้ไว้ร้องตอนเจ๊เสียดีกว่าหมดลมหายใจอะไว้ตอนนั้นอะ
มึงจะตายก่อนกูนั่นแหละเนี่ยมึงแค่มึงเดินออกจากหน้าบ้านไปเนี่ย
โหไม่ร้องด้วยนะตอนนั้นอะเปิดดนตรีเลย
ถ้าไม่เจอตีนมึงก็โดนอะไรสักอย่างอ่ะ
เปิดดนตรีบทเปิดดนตรีเลยสามช่ามาเลย
มึงดูแลตัวเองก่อนป๊อปอย่าไม่ต้องมาห่วงกูมึงดูแลตัวเองก่อนค่ะมึงจะรอดถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า
ขอแบบว่าเวิร์ดแบบว่าจะเปิดดนตรีฉลองเลยอะแบบนั้นอะ
โห เหรอ
ถึงแม้แบบว่าถ้าเจ๊หมดลมหายใจไปนะก็คือแบบว่า
เนี่ยเขารอเป็นเจ้าภาพอยู่หลายคนอยู่
ถ้าเจ๊อะลงไลน์ปุ๊บเจ๊ไปประสบอุบัติเหตุ
เอาตัวให้รอด
ออกไปซื้ออะไรทานแล้วเจ๊ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ
เป็นห่วงตัวเองก่อนป๊อป มีคนมีคนเป็นไอ้เจ้าภาพอยู่เยอะ
ฉันก็จะไปจัดดนตรีฉันก็จะไปเต้นหน้าโลงศพเจ๊ ฉันจะไปถ่ายคอนเทนต์ครับหน้าหน้าโลง
มึงนี่เหมือนคนบ้าทุกวัน เขาด่ามึงยังหัวเราะกูละงงจริง มึงร้องไห้หรือเปล่าเนี่ยมึงร้องไห้เหรอ ร้องไห้ไหมอ่ะ
เจ๊มีอะไรสั่งเสียไว้เปล่า
ฮะ เฮ้ยมึงก่อนเลย
ฉันก็บอกไว้ก่อนเนี่ยเผื่อแบบว่าเจ๊เกิดอุบัติเหตุ
มึงก่อนเลยมึงก่อนเลย อย่าปากดีอย่าปากดีมึงมีชีวิตถึงพรุ่งนี้ให้ได้ก่อนมึงนับชีวิตแบบวันต่อวันน่ะป๊อป
ฉันก็จะไป
มึงต้องใช้แบบนั้นจริงๆไม่ต้องไปห่วงคนอื่นเอาชีวิตมึงให้รอดก่อน เออ
เนี่ย feel feel เมื่อตอนเมื่อเมื่อตอน
ไม่มีเติมอ่ะ
feel ความรู้สึกครับเหมือนถ้าแบบว่าเมื่อตอนถ้าแบบว่าเจ๊เจ๊แบบประสบอุบัติเหตุตัวอย่างเงี้ยก็คือ feel จะเป็นแบบนี้
Baby baby อู้
ซ้อมซ้อมไว้ ก่อน
baby baby อู้
ซ้อมไว้ก่อนก็คือแบบว่าเปิดเพลง dance เลยนะเจ๊แบบว่า dance โยกเต้นเลยอะครับ
ได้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 
ก็คือแบบนั้นเลยนะครับก็คือเจ๊สั่งเสียอะไรมาได้เลย เปิดเพลงไอ้นี้ดีกว่า เพลงอะไรวะ เพลงกูเปิดเปิดกวนกวนสลาธรรมาดีกว่าเจ๊ก็ฟังเองนั่นแหละ เขาส่งส่งส่งเจ๊ภาวนาเจ๊เองเจ๊เปิดกุศลธรรมาดีกว่า เจ๊ครับเจ๊เชื่อฉัน
แล้วหาว่ากูแกล้งเด็ก
เจ๊เชื่อฉันเจ๊เปิด
หาว่ากูแกล้ง
เจ๊เปิดกุศลธรรมาครับให้กับตัวเจ๊เลย
มึงก็แผ่เมตตาให้ตัวเองบ้าง
เจ๊เจ๊เปิดกุ
ขอส่วนบุญส่วนกุศลไปเรื่อย
เจ๊ เจ๊พูดเปิดกุศลา
อนาคตกูว่ามึงแย่งข้าวหมาแดกแน่นอนปากแบบนี้จริงๆ
จะจะฉลองฉลองชนะสิบหกชนะครับ สกอร์ชัยชนะสิบหกชัยชนะเจ๊เปิดกุศลาฉลองเลยกุศลธรรมมาครับ
แล้วไง เดี๋ยวมึงสะกดคำว่าวินให้กูฟังหน่อยสิ
พอ
ช่วงนี้สะกดคำว่าวินเป็นหรือเปล่า
เจ๊เจ๊อันนี้ก่อนเอาเอาตอนนี้ก่อน
ไหนไหนสะกดคำว่าวินให้ฟังหน่อยสิ
เอาตอนนี้ก่อนก็คือเจ๊เปิดก่อนเลยได้ไหมฉัน
มันมีตัวอะไรบ้างคะ
request เลย
L O S E หรือเปล่า
มันจะได้เหมาะกับเจ๊ครับเจ๊เปิด
ฮัลโหล L O S E หรือเปล่าแรงซี
กุศลธรรมาก่อน ฉัน request เลย
แรงซี L O S E หรือเปล่าคะ
ตอนนี้มันจะได้เหมาะกับเจ๊เสื้อดำแบบว่ามันได้เหมาะเขาเจ๊เข้ากับเจ๊พอดีเลยอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรนะวิน
เจ๊เปิดผิดเพลงอะครับเจ๊ฉันขอนะเจ๊
วินสิบหกเหรอ อะไรนะคะวินสิบหกเหรอคะ
ได้โปรด request
อะไรนะคะแรงซี
request สอง
ไม่ได้ยินเสียงแรงซีเลยอ่ะฮัลโหลแรงซี
ขำอ่ะขำใช่เจ๊
ว่าไงนะแรงซี แรงซีอะไรนะคะฮัลโหลฮัลโหลอุ้ย
เจ๊ เจ๊แบบว่าโอ
เสียงไม่ค่อย้ดีเลยอ่ะ โทรศัพท์มีปัญหาหรือเปล่าแรงซีว่าไงอ่ะฮัลโหลแรงซี
คือเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวขอตัวก่อน โอเค เจ๊อย่าลืมนะครับไปเปิดกุศลธรรมาแล้วก็เจ๊ก็ฟังนะครับเจ๊จะได้ฝันดี
บอกตัวเองบ้างค่ะกรวดน้ำให้ตัวเองบ้างชีวิตจะได้ดีขึ้น
จะได้ฝันดีฝันหวาน โอเคครับ
ไม่ใช่ปล่อยให้คนอื่นเขากวดให้มึงไปจากโลกใบนี้
โอเคครับ bye bye ครับ bye bye
ไปซะเถอะ
bye bye ครับทุกคนขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกท่านต้องใจด้วยนะครับที่มาดูกันโอเคเจ๊อย่างเงี้ยมาใหม่เดี๋ยวไปเบรกก่อนโอเคครับ
ไปไหนก็ไปเถอะ ไปซะเถอะ กูจะลงของกูบ้างละ
อย่าลืมนะเจ๊เพลงเนี้ยไปเปิดฟังด้วยจะได้นอนหลับฝันดี
บอกตัวเองไปไกลๆตีนกูได้แล้วไป
ไปเปิดกุศลธรรมา โอเค
ไป